วันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ด้วยทรงประยุกต์ใช้องค์ความรู้ในด้านการพัฒนาการวางแผน วิเคราะห์นโยบาย วิเคราะห์ปัญหา มาประกอบในการกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา จากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม คน และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน สองร้อยสิบแปด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาดำเนินการสืบสานและต่อยอดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นตัวกลางการบูรณาการความร่วมมือและการพัฒนาท้องถิ่น นำองค์ความรู้ที่มีมาใช้แก้ไขปัญหาในพื้นที่ รวมทั้งใช้ทุนทางสังคม เพื่อให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกันที่ดี และสามารถพึ่งตนเองได้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบินเจ็ดอำเภอพุนพิน ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ แล้วประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร หลังทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคใต้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต และมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ